ครับผมว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วในอำเภอเมืองลพบุรีนะครับวันนี้ผมพร้อมด้วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะลุงนะครับแล้วก็ทีมงานของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองลพบุรีนะครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับมา เยี่ยมให้กำลังใจชาวสวนกระท้อนนะครับแล้วก็เพื่อที่จะเป็นการมาดูกระท้อนลูกแรก เนาะของสวน
ครับครับ
วันนี้เรามาสวนของลุงแกะกับป้าสุขนะครับ ซึ่งวันนี้นอกจากการมาเยี่ยมให้กำลังใจชาวสวนกระท้อนแล้วก็คงเป็นเรื่องของการที่จะมา ประชาสัมพันธ์ เพราะว่าเราจะมีงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรี ให้กับ พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ วันนี้ ทางสวนลุงแกะครับกระท้อนลูกแรกพร้อมยังครับวันนี้
ครับ พร้อมครับ
ของสวนลุงแกะเนี่ยกระท้อนมีพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีพันธุ์อีล่าปุยฝ้าย
อีล่าคือลูกไหนครับเนี่ยอีล่า
อีล่าคือลูกนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับลูกนี้คือลูก พันธุ์อีล่า
ครับ
ถ้าเรามองเผินๆเนี่ยก็จะ คล้ายๆกันหมดเลย
คล้ายๆ
แต่ว่าถ้าชาวสวนหรือคนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องกระท้อนเนี่ยเขาจะมองออกเลยว่ามีความแตกต่าง
ครับ
อันนี้คือพันธุ์อีล่า
พันธุ์อีล่า
นะครับอีล่านี่มีลักษณะยังไงบ้างครับ
มีลักษณะไอ้เปลือกหนาแล้วก็ ผิวหรือรูปทรงนี่มันจะอูม
อืม
ครับจะอูมฝ่าพันธุ์อื่น
ครับ
ถ้าเป็นรุ่นแรกจะมีจุก
ครับ
ออกเป็นจุกๆหน่อยเรียกว่าอีล่า
อืม
แล้วก็รสชาติถ้าได้ที่แล้วมันก็หวาน ครับ
อ๋อ
แต่อายุการเก็บเกี่ยวจะอยู่ได้ประมาณ3 อาทิตย์
3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์ขึ้นไปแล้วไส้จะ สีเป็นสีชมพูสีจะไม่ดีแล้ว คือมันจะล่ม
อืม ครับ
ครับจะหมดอายุการเก็บเกี่ยวจะ3 อาทิตย์ขึ้นไปก็จะหมด
ครับ
พันนิล่าครับ
อืม
เนี่ยท่านี้ก่อนอื่นเราจะมารู้จักกระท้อนก่อน
อ่า
คือว่ากระท้อนเนี่ย ถ้าชื่อของกระท้อนถ้าชื่อสามัญก็จะเรียกว่าแซนทอน
ครับ
ถ้าชื่อตามพฤกษศาสตร์จะเรียกว่าซานโดลิคุมโคเอจาเป
อ๋อ
ครับ ชื่อวง เมอริเอซี ครับกระท้อนคำว่ากระท้อนเนี่ยครับ
อืม ครับ
ครับ
แหมวันนี้ ท่านผู้ชมครับก็ได้ความรู้เนาะเรื่องของกระท้อนวันนี้โดยชาวสวนตัวจริง
ครับ ครับ ครับ
อธิบายให้คำแนะนำเรื่องของกระท้อนเพราะตอนนี้กระท้อนลูกแรกออกแล้ว
ครับ ครับ
เราจะเลือกซื้อกระท้อนกันเนี่ยวันนี้ก็เลยต้องมาแนะนำความรู้โดยชาวสวนโดยลุงแกะนะครับกับป้าสุข
ครับ ครับ
ต่อเลยฮะ
ถ้าภาคเหนือเขาจะเรียกว่า มาต้องมาติ๋น
มาต้อง มาติ๋น
และถ้าภาคใต้จะเรียกว่าหล่อนเตียน
หล่อนเตียน
สตูและสโต
สตูและสโต
กระท้อนนะครับ
ครับ
แล้วอันนี้พันธุ์อีล่าเราจะผ่าเลยไหมฮะ ลองผ่าดูครับจะผ่าให้ดูครับเพราะว่าอีล่านี่
ผ่าเลยจะได้
ถ้าอายุการเก็บเกี่ยวยังไม่ถึงที่ครับ
ยังไม่ค่อยหวานนะ
อันนี้ ยังไม่ค่อยหวานคือจะเริ่ม อันนี้มันพอเหลืองๆครับ
เริ่มฟูแล้วฮะ
ครับฟูครับ
นี่
นะครับเริ่มฟูครับ
ลักษณะทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
นี่ลักษณะของกระท้อนพันธุ์อีล่าที่ผ่าออกมาเนี่ยก็จะฟูแล้ว
พันธุ์อีล่า จะฟูเริ่มฟูเริ่มมีปุยมากแต่เนื้อยังหนาอยู่
เป็นไงฮะท่านนายก น้ำลายไหลไหมฮะ นะ
<laughs> ครับแต่ก็พอยังจะพอทานได้มันยังไม่ถึงที่ครับ
อันนี้เริ่มฟู
ลองเฉาะให้ชิมแล้วดิ
ลองเฉาะได้ครับอันนี้มันต้องที่หลังของปุยฝ้ายครับครับลองครับ
ครับ คืออายุการเก็บเกี่ยวจริงๆต้องหลังจากปุยฝ้าย
ลองครับ การเก็บเกี่ยว หลังจากปุยฝ้ายครับ
แล้วนะครับ
ปุยฝ้ายออกได้ประมาณ2 อาทิตย์เนี่ยและอีล่าจะออกได้ครับอีล่า
อ๋อครับครับ
เราลองครับเกษตรลอง
ท่านเกษตร
อันนี้รสชาติยังไม่ได้ที่ครับ เพราะว่ามัน
โอเค
จะเป็นใน
มันจะล่ากว่าตัวนี้
มันจะล่าฝ่าครับ อัน
อ้าว
ครับ
อันนี้พันธุ์ต่อไป
อันนี้พันธุ์ปุยฝ้าย
ปุยฝ้าย
ปุยฝ้ายที่ตะลุงมีชื่อเสียงก็เพราะพันธุ์นี้ครับ
อันนี้
พันธุ์ปุยฝ้าย
ท่านผู้ชมครับทางลุงแกะย้ำเป็นพิเศษว่า พันธุ์นี้คือพันธุ์ที่
ครับ
เป็นชื่อเสียงของตำบลตะลุง
ชื่อเสียงของตำบลตะลุง
นะครับ
ที่อื่นไม่มีครับต้นสายพันธุ์สายนี้ไม่มี
จะมีเฉพาะที่
ครับ ที่ตะลุงครับ
ตำบลตะลุง
ครับ
นะครับอันนี้ลักษณะนี้ฮะพันธุ์
พันธุ์นี้ถ้านำไปปลูกที่อื่นแล้วรสชาติจะไม่เหมือนครับ
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยครับลูกผลจะใหญ่กว่านี้ไปจันทบุรีปากช่องเคยเอาไปจากบ้านผมเนี่ยไปปลูกแล้วลูกใหญ่
เพราะฉะนั้น ของแท้ดั้งเดิมอร่อยต้องปลูกที่
ตะลุงครับ
ตำบลตะลุง
ครับ
งิ้วลายได้ไหม
นิ้วลายก็ได้ครับติดต่อโพกต้นได้ครับ
งิ้วลาย โพ ก็ต้นได้นะครับเพราะพื้นที่ใกล้เคียงกัน
ได้ครับ ใกล้เคียงครับดินร่วนปนทรายครับ
โอเค นะครับ
ครับ
โอเคอ่ะลุงพาเลยครับ
ครับเดี๋ยวจะพาลูกต่อไป อันนี้ปุยฝ้ายครับ
ท่านผู้ชม
ครับ
จะสังเกตเดี๋ยวนิดนึงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวแผนกล้องมานะท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับว่าอันนี้คือพันธุ์ปุยฝ้ายซึ่งในช่วงนี้เราเรียกว่าเริ่มออกแก่เต็มที่เพราะฉะนั้นลักษณะของ
เริ่มออก ครับ ปุ
จะฟูปุยมันจะฟูนะครับนะ
ยจะฟูครับจะฟู ปุยจะฟูครับ
โอเคเห็นแล้วน้ำลายไหล
อันนี้ปกติแล้วที่เขาขายกันคือเขาใช้โพแทสเซียมตัวท้ายทำให้หวานแต่ว่าปีนี้ฝนชุกเนี่ยถ้าเราไปใช้โพแทสเซียมมากแล้วไส้จะเป็นสีชมพู
โพแทสเซียม
จะเป็นไส้แฉะไส้ซึมครับ
ครับ อันนี้ก็ไม่ต้องใช้เลย
ครับอันนี้เราไม่ได้ใช้ปล่อยธรรมชาติ
เพราะปีนี้ฝนดีครับนะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับปีนี้ฝนดี
พี่น้องสวนกระท้อนเนี่ย
ครับ
ก็
ครับ
ได้รับ
ได้รับอานิสงส์ผลดีครับ
ผลดี จากการที่ ฝนดีฝนไม่แล้ง
ครับ และความหวานนี่
ก็เลยทำให้ผลผลิต
มันจะมาเอง คือกระบวนการคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศเนี่ย
อ่า ครับ
มันจะเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล
อืม
ครับเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล
ท่านนายกดูนะครับนะ
ครับ
เปลี่ยนแปลง
เนื้อจะอร่อย
เนื้ออร่อย
ครับ อันนี้พันธุ์ทับทิมครับ
อันนี้พันธุ์ต่อมา
ไม่
พันธุ์ทับทิมครับ
เป็นพันธุ์ทับทิม
ทับทิมครับ
แตกต่างจาก
ทับทิมทองครับ
3 พันธุ์ที่ว่ามายังไงบ้างฮะ
แตกต่างคือว่า
ผิว
ผิวมันจะเหลืองเหมือนทับทิม ครับเหลืองเหมือนทับทิม
อ๋อครับ
และรสชาติก็จะต่างกันครับ
ครับ
ต่างกันครับ
อ่า
แต่อายุการเก็บเกี่ยวก็ได้2 อาทิตย์กว่าๆ
อ๋อ
ไส้จะล่มง่าย
ครับโอเค
ครับไส้จะล่มง่ายครับ
อันนี้พันธุ์ทับทิม
พันธุ์ทับทิม ครับ
วางตรงที่เดิม
พันธุ์ทับทิม
เมื่อกี้นี้อันนี้พันธุ์ปุยฝ้ายนะครับ
ลองชิม
วางให้เห็นนะครับ อันนี้พันธุ์อีล่าแยกชิ้นส่วนแล้วนะครับ
อันนี้เขียวหวานครับ เขียวหวานนี่จะเปลือกแข็งหน่อยแต่ว่ารสชาติจะหวานแหลม
อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
พันธุ์เขียวหวาน
ของลุงมีพันธุ์เขียวหวาน
เขียวหวานครับ
ที่แตกต่างจากสวนอื่นเขา
จากสวนอื่นครับพันธุ์เขียวหวาน
นะวันนี้
ร่างไม่สวย
เพิ่งได้ยินว่ามีพันธุ์เขียวหวานด้วย
คือ ครับปกติพันธุ์เนี้ยมันจะหวานหวานมากตอนนี้ลูกมันจะไม่อย่างนี้ คือปีนี้ มาจากอากาศที่มันจะเขียว
ครับ
เขาถึงเรียกเขียวหวาน
อ๋อ
มัน
สีไม่สวย
สีมันจะไม่สวยแต่รสชาติหวานครับ
ครับ อืม
สี่สายพันธุ์
ครับ
ครับ
อ้าวอีกครั้งหนึ่งครับ ลุงแกะ กับป้าสุกลองอธิบายให้ท่านผู้ชมเห็นว่า ทั้ง 3-4 สายพันธุ์เนี่ย ถ้า ท่านผู้ชมจะเลือกซื้อเนี่ยวิธีการสังเกตวิธีการดูว่าแต่ละพันธุ์เนี่ยพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วก็เป็นของ ตำบลตะลุง
ครับ
งิ้วลายโพต้นหรือของอำเภอเมืองของจังหวัดลพบุรีเราหรือเปล่าเนี่ยมีวิธีการสังเกตดูยังไงฮะ
ก็คือถ้าไม่ใช่ชาวสวนจะไม่ค่อยรู้ครับ
อ๋อ
คือจะไม่ค่อยรู้แต่อีล่าเนี่ยสังเกตง่ายกว่าเขา มันจะทรงอูม
ทรงอูม
ลูกทรงอูมแล้วก็ทับทิมมันก็จะทรงอูมคล้ายกันแต่ว่าทับทิมมันจะแป้น
ครับ ครับ
อีล่าหัวจะเรียวทับทิมมันจะแบน
อืม
ทับทิมจะแบน
อืม ครับ
ถ้าปุยฝ้ายนี่สังเกตง่ายมากครับลูกจะแบน แต่ว่ามันไม่อูมเหมือนในทับทิมครับ
อืม
ไม่อูมเหมือนทับทิม
โอ้
ถ้าเขียวหวานนี่ก็ลูกจะแป้น
ครับ
แล้วมันจะเป็นเหลี่ยมเป็นห้าเหลี่ยม
ครับ
มันจะมีเหลี่ยมที่เม็ดมีแบบทุเรียนนะมันจะเป็นภู
อืม
ถ้าพันธุ์เขียวหวานนะมันจะเป็นภูครับเป็นภู
ครับ อ๋อโอเคประโยชน์
คือประโยชน์มันอยู่ที่คนชอบอ่ะจะชอบเปรี้ยวอมหวานหรือหวานอมเปรี้ยวมันอยู่ที่คนชอบบางคนชอบ
อ๋อ
หวานอมเปรี้ยว
ครับ
พอทานเข้าไปแล้วมันหวานแล้วมันจะท้ายๆจะอมเปรี้ยวบางคนชอบเปรี้ยวอมหวาน มันอยู่ที่คนชอบครับอันไหนบางทีอย่างนิ่มนวลเนี่ยเราทานเข้าไปแล้ว
อ๋อ
มันจะหวานพอเลิกทานแล้ว มันจะเข็ดหวานนะ
ครับ
ไม่ใช่เข็ดฟันอะไรเขาเรียกว่าหวานอมเปรี้ยว
ก็
ครับ
วันนี้สวนของลุงเนี่ยคือมีพันธุ์ เริ่มจาก
อีล่า
อีล่า
ปุยฝ้าย
ปุยฝ้าย
ทับทิม
ทับทิม
และเขียวหวาน
แล้วก็เขียวหวานนะครับนอกจากนั้นยังมีพันธุ์ที่จังหวัดลพบุรีเราเนี่ยยังมี
ครับ
พันธุ์อีก 2-3 พันธุ์
มีหลายพันครับมีหลายพัน
อยากให้ทางท่านเกษตรอำเภอลองได้บอกว่าที่จังหวัดลพบุรีเราเนี่ยนอกจาก4 พันธุ์ที่อยู่ในสวนของลุงแก่แล้วเนี่ยสวนอื่นๆเนี่ยมีพันธุ์อะไรบ้างฮะ
ก็จะมีพันธุ์ นิ่มนวลครับ
ครับ
นิ่มนวล
ที่ สวนในฝั่งตะลุงโพกต้นก็น่าจะมีกันหลายสวนเนาะครับ
ครับ อืม
อันนี้รู้สึก แต่ก็ยังน้อยถ้าเทียบกับอีล่ากับปุยฝ้ายใช่ไหมครับ
อืม
ปุยฝ้ายกับอีล่านี่จะ
คือ
ครับ
ปลูกมากไม่ได้ครับ
อ๋อ
มันแตกหมด
อืม
เห็นบอกว่า
ผมก็แตกหมดผม
เห็นว่าดูแลยากเหมือนกัน
ปลูกเป็นการค้า ครับปลูกเป็นการค้าไม่ได้มากต้นจะมีสักต้นสองต้น
อ่า
ครับ
ที่เกษตรชีพเอามาแจกสมัยก่อน
เห็นว่ามีใครปลูกไว้นี่มีท่านผู้บริโภคจองไว้
จองมาเยอะหมด
หมดเลย
แต่ว่าคนปลูกก็แย่แต่ฝนตกมาเหลืองๆจะแตกหมดเลย
อ่า อ้าวพันธุ์นิ่มนวลเนาะ
แตกหมด
ครับ
พันธุ์นิ่มนวลแล้วก็มีพันธุ์
แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่ง
กำมะหยี่
ของผมก็มีต้นแตกหมด
ที่ขึ้นชื่อก็กำมะหยี่
กำมะหยี่
อ่า
ครับกำมะหยี่
เนาะพันธุ์กำมะหยี่นะครับ
อ๋อ
แต่เก่งถ้า
เป็นลักษณะ
ครับแตก
ดูแลไม่ดูแลยาก
ร่วงง่ายมากครับทิ้งลูกมาก
ร่วงง่ายอ๋อครับ
ครับ
แต่ว่าทุกพันธุ์ก็คือรสชาติ อร่อย
อร่อย
อร่อยครับครับ
นะครับถ้าเป็นของจังหวัดลพบุรี
ครับ
นะครับนะ
ถ้าที่ตะลุงนี่มันผลจะเล็กกว่าที่อื่นแต่ว่า มันรสชาติดี
อ๋อ
ลูกสู้ไม่ได้แต่ว่ารสชาติดีครับ
ครับ ก็ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้มา รู้นะครับ
ครับ
สาระดีๆเรื่องของกระท้อนนะครับนะกระท้อนจังหวัดลพบุรีนะครับจาก ชาวสวนคือลุงแกะกับป้าสุขแล้วนะครับ ประโยชน์นะครับที่ทาง ท่านผู้ชมนะครับน่าจะได้รู้เนาะ ว่าประโยชน์ของกระท้อนมีอะไรบ้างอยากจะให้ทางท่านเกษตรอำเภอเนาะประโยชน์ทางกระท้อนเนี่ยทานแล้วมันมีผลดีกับร่างกายยังไง
ครับกระท้อนก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับก็ในส่วนแรกเลยก็คือเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงนะครับก็ช่วยให้การขับถ่ายระบบขับถ่ายดีขึ้นนะครับถ้าเราบริโภคนะครับ แล้วก็ยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยนะครับ
อืม
มีสารที่สำคัญก็คือสาร เคอร์ซิทินนะครับก็ช่วยในการเพิ่มภูมิต้านทานนะครับของร่างกายนะครับ แล้วก็ช่วยบำรุงกระดูกและฟันนะครับ แล้วก็ทั้งยังช่วยในเรื่องผิวด้วยเพราะว่ามีคอลลาเจนสูงนะครับก็
อ่า
สำหรับ ผู้ที่ดูแลสุขภาพนะครับก็ถ้าบริโภคแล้วก็ช่วยให้ผิวสวยด้วยสำหรับกระท้อนนะครับ
ก็ ท่านผู้ชมครับ ถ้าเราทานกระท้อนเนี่ยนะ
ครับ
1วิตามินซีไม่ต้องไปซื้อทาน 2คอลลาเจนก็ราคาสูงนะไม่ต้องไปซื้อทานวันนี้ทานกระท้อนได้คอลลาเจน
ครับ
กระดูกและฟันแข็งแรง
ครับ
ผิวเด้งไม่ต้องไปซื้อเครื่องสำอาง
ใช่ครับ
เนาะ นี่คือประโยชน์ของกระท้อนนะครับ
<chuckles> ครับ
ลุงแกะช่วยเสริมอีกหน่อยได้ไหมว่าจากที่ท่านเกษตรได้บอกว่าประโยชน์ของกระท้อนมีอะไรบ้างทีนี้มาฟังจากชาวสวนโดยตรงดีกว่าว่า ปลูก แล้วก็ทานเองแล้วก็จำหน่าย
ครับ
เพราะฉะนั้น ลุงสวนลุงแก่เนี่ยทราบว่ามีเท่าไหร่ไม่พอขาย
ครับ
นั่นแสดงว่าผู้บริโภคเขาต้อง มีความประทับใจในรสชาติแล้วก็ได้ประโยชน์จากการทานกระท้อนนอกจากประโยชน์ที่ทางท่านเกษตรอำเภอได้บอกมาแล้วมีประโยชน์อะไรอีกที่ลุงแกะ ผู้ซื้อที่เข้ามาซื้อลุงแกะเยอะๆน่ะเขาถึงได้มาซื้อ
ครับเขา
ทุกปี
คือว่าเขาทานแล้วอร่อย แล้วของเราได้รางวัลมาชนะเลิศที่หนึ่งมา11
หนึ่งอร่อย
ปีซ้อน
11 ปีซ้อน
11 ปีซ้อนครับแล้วก็เขาซื้อไปแล้วเขา จะนำกระท้อนเนี่ยไปฝากตามเพื่อนตามพ่อแม่พี่น้องเขา
ใครได้รับฝากก็ประทับใจ
ประทับใจครับครับแล้วก็เขาซื้อไปฝากกันแล้วกระท้อนนี่มันมีรสชาติที่แปลกกับผลไม้อื่น
นะ
ครับแปลกกว่าผลไม้อื่นมาก
แปลกยังไงครับ
คือว่ามันมีเปรี้ยวอมหวานหวานอมเปรี้ยวเงี้ย
ทั้งเปรี้ยว ทั้งหวาน
ครับมัน
อมเปรี้ยวอมหวาน
ครับอมเปรี้ยวอมหวาน
อ๋อ ครับ
มันมีเสน่ห์อยู่ในตัวมันเองอ่ะ มีเสน่ห์ในตัวมันเอง
นี่ มีทั้งเสน่ห์และมีทั้งคุณค่า
ครับ
และประโยชน์
ประโยชน์
อ๋อ
คือพอถึงปีนี้เห็นเขาขายกระท้อนกันนี่ รถผ่านมาต่างจังหวัดเขาจะแวะเวียนมาซื้อ
ครับ
ปีหนึ่งหลายๆตังค์ครับ
ถือว่าได้รับความนิยม
ได้รับความนิยม
แสดงว่า1 ปี เป็นการรอคอยว่าถึงรอบฤดูเอ๊ะเมื่อไหร่กระท้อนลพบุรีจะออกเนาะ
เราก็ ครับ ครับครับ
พอรู้ว่าออกแล้วมาเลย
มาเลยครับ
ครับ
ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ปีหนึ่งครั้งเดียวได้ทานกระท้อนจังหวัดลพบุรี
ครั้งเดียวครับ จังหวัดลพบุรี
ครับ
ครับ
ครับอ้าวป้าสุขบ้างดีกว่า ประโยชน์
<chuckles>
พูดไม่เป็น
ที่ป้าสุขคิดว่ามีประโยชน์
ประสบคนขายครับขายที่หน้าถนนครับ
นะครับ ส่วนใหญ่นั้นถามป้าสุขดีกว่าคนขาย ผู้บริโภคที่มาซื้อจากป้าสุขเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขานิยมซื้อพันธุ์อะไรกับป้าสุข
ปุยฝ้ายจ้ะ
ปุยฝ้าย
ปุยฝ้ายครับ
อันนี้เนาะ
ปุยฝ้ายปุยฝ้าย
เพราะฉะนั้นลักษณะปุยฝ้ายเนี่ยแสดงว่ามันมีลักษณะของลูกใหญ่แล้วก็มีรสชาติ
จ้ะลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่แหละแต่ เนื้ออร่อย
เนื้ออร่อยเนื้อฟู
เนื้ออร่อย ครับ
แล้ว
เนาะ
เนื้อฟู
เนื้อเปลือกไม่ฝาด
เปลือกไม่ฝาด
เออไม่ฝาด
จ้ะปอกบาง
คือหมายว่า
บางบาง
ปอกบางๆนี่ก็
เปลือก บาง
ทานได้
ทานได้แล้ว
จ้ะ
นะไม่ต้อง ปอกลึก
จ้ะ
ครับ
นะเพื่อที่จะเอารสชาติฝาดออก
จ้ะ
ครับ
อันนี้ปอกบางๆก็ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
ใช้ได้
นี่แสดงว่าคนนิยมมาก
ครับ
คือ
นั่นแหละ
นิยม
ปุยฝ้าย
เขาก็ชอบปุยฝ้ายกัน
ครับ ครับ
อ๋อครับโอเคนะ
แล้วก็ลองมาก็อีล่าเพราะมันจะใหญ่
ครับ อีล่า
ลูกใหญ่
เตะตา
มันลูกใหญ่เหมือนกัน
จะเปลือกหนา
แต่ว่าเปลือกจะหนานี่ท่านผู้ชมดูครับ
เปลือกหนา
ต้องปอกให้ลึกหน่อย
คือเปลือกจะหนานิดนึงเราเวลาเราจะทานเราก็ต้องปอกให้ลึกไปนิดหนึ่ง
ครับ
เนาะโอเค
ครับ
เปลือกมันฝาดไง
เปลือกมันฝาดเยอะรสชาติฝาดเยอะแต่บางคนก็ชอบนะ เป็นยาเป็นยา
มันรสหวาน
ครับเป็นยา
เป็นยารสฝาดได้เป็นยา
หวาน
<laughs> มัน
อันนี้อีกพันหนึ่งก็คือเขียว
เขียวหวาน
หวานอันนี้เป็นไงฮะคน
อันนี้รสหวานแหลมมาก
รสชาติหวาน
หวานแหลม
หวานแหลมครับครับแหลมมากครับนิยม
อันนี้คนก็นิยม เหมือนกัน นะครับแล้วก็ อีก
นี่ทับทิม
ทานทับทิม
ทับทิมนะทับทิมอันนี้ปอกลึกไหมฮะ
ทับทิมครับ ทับทิมก็
ต้องลึกนิดนึง
ลึกนิดนึง
ต้องลึกนิดนึง
จ้ะ
ครับ
ผมได้
ลึกนิด
ความรู้แล้ว
ครับ
ท่านผู้ชม ถ้าพันธุ์อีล่าเนี่ย บางท่านบอกเอ๊ะทำไมอันนู้น พันธุ์อีล่าเนี่ยปอกลึกไปนิดนึงแล้วรสชาติที่ฝาดจะออกไปกับเปลือกแต่ถ้าปันปุยฝ้ายนะ อย่าไปปอกลึกเสียดาย ความอร่อยที่อยู่กับกระท้อนปอกบางๆทานได้หมดเลยอร่อยหมดนะครับนะ
ครับครับ
อร่อยนะครับที่เหลือนี่ก็ปอกลึกนิดนึงเนาะโอเคนะครับ
ครับ ครับ
ที่ผ่านมาวันนี้ทางท่านนายก อบต.ตะลุงเนาะก็ได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับว่า ต่อยอดยังไงแล้วก็ในเรื่องของ ท่านนายกว่าชาวสวนที่เนี่ย เป็นการส่งเสริมโดยทางอบต.เนี่ยได้มีการส่งเสริมแล้วก็ได้มาเยี่ยมให้กำลังใจกับชาวสวนยังไงบ้างนะครับ
เนี่ย
แล้วก็ที่ผ่านมามีปัญหาอะไรบ้างที่ต้องมาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับทางชาวสวน
ส่วนใหญ่ถ้าจะมีปัญหาก็คือภัยแล้ง
ภัยแล้ง
<chuckles> ช่วงภัยแล้ง
แต่ปีนี้โชคดี
ก็ตาม ครับปีนี้โชคดีครับปีนี้โชคดี
ท่านนายกก็เลยเหนื่อยน้อยหน่อย
ครับครับครับ
นะครับ
ถ้าช่วงแล้งก็ต้องหาน้ำอะ
หาน้ำเนาะ
ให้ชาวสวน ใช่เพราะว่า
ครับ
ถ้าขาดน้ำแล้วผลผลิตมันก็
จะมีผลกระทบต่อลูกกระท้อน
จะมีกระทบต่อเลย
ครับ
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 แต่ปีนี้ถือว่าโชคดีนะครับ
ครับ
ปีนี้มีผล
โชคดีมีผล
ถ้าน้ำไม่เพียงพอเนี่ยมันมีผลต่อรสชาติหรือว่าลูกกระท้อนยังไงบ้างลูกแก
มีผลทำให้ลูกไม่โตแล้วก็เปลือกนี่จะกระด้างแข็ง
อ๋อเปลือกจะแข็ง
เปลือกจะแข็งกระด้าง ครับครับเปลือกแข็ง
แล้วก็กระด้างเนาะ
กระด้างครับเพราะว่ามันขาดน้ำลูกไม่โต
แล้วลูกก็ไม่โต ลูกก็ไม่โตรสชาติอะฮะ
ครับ ครับรสชาติก็ปุยจะไม่ค่อยมี ปุยจะน้อยมาก
คือปุยจะน้อย
ครับปุยจะน้อยปุยจะน้อยมากครับจะไม่ฟู
เนี่ยปุยเนี่ยจะน้อยจะไม่ฟู แล้วก็น้อย อ๋อเพราะฉะนั้นแสดงว่าปีนี้
ครับ ครับ
เชื่อได้เลยว่าเมื่อน้ำดี
ครับ
ไม่มีเรื่องขาดแคลนน้ำเนี่ย
ครับ
กระท้อนลพบุรีปีนี้ท่านผู้ชมฮะรสชาติก็ต้องดีกว่าทุกปีแน่นอน
ดีฝ่าครับดีฝ่าครับ
นะเพราะ น้ำดีไง
น้ำดี
ลูกดีปุยดี
ลูกดีปุยดี
นะรสชาติดี
ครับ ครับ
นะเปลือกไม่แข็ง
ครับ
นะโอเควันนี้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเตรียมนะฮะเตรียม
ครับ
เพราะว่า มีกระท้อนที่ ไม่ประสบปัญหาแล้งรสชาติดีกว่าทุกปีที่ผ่านมาแน่นอนนะครับ
ครับ
นี่ท่านนายกต่อว่านอกจากการ ดูแลแก้ไขปัญหากรณีที่ขาดแคลนน้ำแล้ว เรื่องอื่นๆที่ทางท่านนายกได้ส่งเสริมชาวสวนกระท้อนหรือว่ามาเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องชาวสวน
บางที่เขาก็จะเริ่มมีขยายพื้นที่ปลูกออกไป เพราะ เขาเริ่มรู้แล้วว่า สด พืชที่ผลผลิตของกระท้อนเนี่ย
ครับ
ถ้าใครมีที่สัก5 ไร่10 ไร่เนี่ยมันสามารถจะ กอบกู้ ครอบครัวให้มีชีวิตอยู่ดีกินดีได้
สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้
ครับครับครับได้
ครับ
ครับแต่ว่า คนตะลุงก็บางส่วนก็ อาจจะยากจนหน่อยบางทีก็ที่ มีจำนวนจำกัด
ที่จำกัดครับ
ครับบางบ้านก็ปลูกได้แค่ไร่สองไร่ก็ไม่กี่ต้น นะครับแต่ก็พอได้อยู่ได้นะครับครับ
ครับ ก็ส่วนหนึ่งกับที่ทางท่าน นายกอบต.ตะลุงนะครับกับทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยโดยเฉพาะทางอำเภอเมืองลพบุรีเนี่ย ที่ได้มีการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนพี่น้องชาวสวนกระท้อนอีกเรื่องหนึ่งก็คือร่วมกัน จัดงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีเนาะ
ครับ
ครับ
ซึ่ง ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญในการที่จะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนกระท้อนเนี่ยมีสถานที่จำหน่ายนะในช่วงของจัดงานเทศกาลนะจะจำหน่ายเยอะๆนะจะจำหน่ายได้เยอะมากแล้วก็ผู้คนจะมาเที่ยวชมงานแล้วก็ได้ซื้อกระท้อนกันนะครับ ท่านผู้ชมไปดูที่ ด้านบนนะฮะเขามีการห่อด้วยถุงเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่า สิ่งนี้ก็คือเป็นหลักประกันได้ว่าไม่ได้มีการใช้สารเคมีในการไปพ่น
ครับ
นะพ่นกันแมลงพ่นกันอะไรต่างๆอยู่ในถุงกระท้อนนะครับนะปลอดภัยนะครับที่เราทำสวนกระท้อนมาทั้งหมดเนี่ยกี่ปีแล้วฮะลุงแก่
ไม่ได้ ทำมา30 กว่าปีแล้วครับ
30 กว่าปี
30 กว่าปีครับ
ก็ การที่ทำมาระยะเวลา30 ปีเนี่ยก็แสดงว่า กระท้อนเนี่ย มันสร้างความมั่นคง ให้กับครอบครัวสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
ครับ ครับคือส่งให้ลูกเรียนสูงๆได้ครับ
จนจบระดับสูงๆได้เลย
จบ วิศวะนายแพทย์ ครับ
นะครับ
สองคนจบมาแล้วคือได้จากกระท้อน
แสดงว่ากระท้อนก็ถือว่า
กระท้อน
เป็นรายได้หลัก
ครับเป็นกอบเป็นกำ
ได้เลยนะครับนะที่สามารถ
ครับ
ให้ครอบครัวสามารถอยู่ได้อย่างมั่นคง
ครับ ครับมั่นคงครับ
นะครับนะ นะครับเพราะฉะนั้น
คือ
ท่านผู้ชมว่าถ้าใครที่มีที่ดินที่เหมาะกับการปลูกกระท้อนเนี่ยนะครับ
ครับ
จะมาปลูกกระท้อน เนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำให้สามารถมีรายได้นะครับที่มั่นคง
ครับ
เช่นเดียวกับสวนลุงแก่ประสุกเนาะ
ครับคือทำกันเอง ไม่ได้จ้างคือเราห่อเองขายเอง
ลงมือ
ครับถ้าเรามาทำกับมือแล้วมันจะได้ผลดีครับ
ครับ
คือเราจะรู้อีไหนดีไม่ดีเราจะเด็ดออกเลือกแต่ลูกดีๆไว้เราก็จะได้ประโยชน์มากครับ
แสดงว่าถ้าลุงแก่พูดแบบนี้ก็คือกระท้อนเนี่ยนอกจากทำด้วยมือแล้วยังต้องทำด้วยใจด้วย
ได้ผลผลิตดี ครับต้องใจรักครับ
ใส่ใจ ใจรักแล้ว
อยู่ที่ใจรัก
นะทำด้วยใจด้วยนะ
ครับ
เนี่ยนะครับ
ขนาดอายุมากๆก็ยังไม่ทิ้งนะครับ
นั่นน่ะสินะครับเพราะฉะนั้น
ครับก็
ทานกระท้อนสวนลูกแก่นี่
จะ ครับ ครับ
นอกจากทานกระท้อนรสชาติกระท้อนยังได้ใจชาวสวนด้วยเนาะ
ครับ
ใจชาวสวนที่อยากจะให้พี่น้องได้ทานกระท้อนอร่อยๆนะ
ครับ ครับ
โอเค
ก็ถ้ายังทำไหวอยู่ก็จะผลิตผลไม้ที่มีรสชาติอร่อยให้
เพื่อผู้บริโภค
เพื่อผู้บริโภค
ไปอีก
ไปอีกนานครับ
นาน
โอ้โคกลำพานเนี่ยเขาติดต่อก็ตำบลตะลงอ่ะแต่เขาปลูกไม่ได้นะ
เพราะอะไรฮะ
ปลูก
เพราะดินมันด
ดินดำครับ
ดินไม่เหมือนกัน
ำไม่เหมือน
อ๋
ต้องดินร่วนปนทราย
กัน ก็ติดต่อกันนิดเดียว
อ
ดินดำปลูกไม่ได้ครับ
เลย
ดินดำปลูกไม่ได้
ครับครับ
พอหน้าแล้งมันจะห่างและรากฝอยจะขาด
นะครับ ครับ
ครับ
โอเค
ต้องดินทราย
เนี่ยห่างจากเนี้ยไปประมาณ500
ดิน ร่วนปนทราย
เมตรเนี่ยปลูกไม่ได้แล้ว
เอาละ
ครับ
วันนี้กระท้อนลูกแรกได้ออกแล้วแล้ววันนี้เราผ่าออกมาแล้วนี่คือกระท้อนลูกแรกของชาวสวนนะครับ
ครับ
วันนี้เราเริ่มมีกระท้อนลูกแรกจำหน่ายกันแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้ชาวสวน ทางของลุงแก่เนี่ยมีช่องทางในการจำหน่ายนะครับที่ไหนบ้าง
ก็ผมที่อำเภอไม่ได้ไปขายเพราะว่าไม่มีคนไปขายก็ขายอยู่ริมทางถนนสี่แยกบายพาสเนี่ย
แล้วก็ที่สวน
ก็ที่สวนลพบุรีบ้านแพกเนี่ยขายเนี่ยก็ขายมาตลอด
หมดไม่เหลือ
หมดครับต้น
ของลุงแก่นี่ ผลผลิตทั้งหมดประมาณกี่ตัน
สมัยก่อนที่ก่อนจะเกิดโควิดนี่30 กว่าตันครับ
30 กว่าตันปีนี้คาดว่าผลผลิตจะประมาณกี่ตัน
ปีนี้ก็ เกิน20 ตันขึ้นไปแล้ว
เกิน20 ตันขึ้นไปนะครับ
ครับ ครับ
แต่ก็ขายหมด
ก็น่าจะขายหมดครับ
ครับอ๋อ
<laughs> เพราะว่ามัน หลังจากไอ้โควิดนี่ก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ว่าคิดว่าถ้า ผู้บริโภคได้บริโภครสชาติกระท้อนปีนี้หวาน คือหวานทั้งตำบลไม่ใช่หวานทั้งผมนะครับ
หวานทุก
ทุกสวนครับคือก็จะทำให้ชาวสวนมีรายได้แล้วก็คิดว่าคงจะขายกันหมดครับ
สวน อ๋อโอเคนะครับนะ
ครับ
ก็ขายเฉพาะที่บ้านก็หมดแล้วนะ
ครับ ครับขายที่บ้านที่ถนนสายลพบุรีบ้านแพก
โอเค แล้วมีทางขายทางออนไลน์ไหมฮะ
ออนไลน์ผมขายไม่เป็นครับ
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้หัดขาย
ครับแต่ว่าพูดง่ายๆว่าไม่ถึงต้องขายออนไลน์ก็ไม่เหลือ
ก็มีพาณิชย์เขามาช่วยซื้อไปขายท็อปมั่ง ไปส่งท็อปมั่ง
อ๋อ ครับครับ
ครับเมื่อเช้าก็เอาไปเที่ยวหนึ่งน้องบีอ่ะ
นะครับท่านนั้นก็มาถามชาวสวนต่อกันแล้วกัน
เอาไป
มีหน่วยงานไหนที่มาส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของการทำอาชีพกระท้อนบ้าง
ก็หน่วยเกษตรครับ
เกษตร
เกษตร
พาณิชย์
พาณิชย์มาส่งเสริมการขาย
พาณิชย์ ส่งเสริมเรื่องการขาย
เกษตรก็มาทั้งเรื่องไอ้โรคแมลงแล้วก็มาแนะแนวให้
ครับ
ครับ
ทางท่านนายกอบต.
ครับนายกครับ
นะครับทางอำเภอเมืองลพบุรีกับจังหวัดลพบุรีก็เป็นเรื่องของการจัด
ครับ ครับ
งานเทศกาลกระท้อนเนาะเพื่อให้มีพื้นที่ขาย
ครับ ครับ
ก็ ที่ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรีก็มีจัดสถานที่ให้ขายนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับนะท่านผู้ชมผู้บริโภคที่จะไปซื้อเนี่ยก็คือพี่น้องเกษตรกรสามารถไปจำหน่ายได้เลยที่หน้าที่ว่าการอำเภอนะครับเมืองลพบุรีนะครับเพื่อให้มีสถานที่จำหน่ายกระท้อนเพราะว่าปีนี้นะครับ
จัดสถานที่ให้ขาย ครับ
ทางเกษตรนะครับกับทางพาณิชย์นะเราได้คุยกันแล้วว่า ผลผลิตกระท้อนเนี่ยคาดว่าจะมีผลผลิตมากกว่าปีที่ผ่านมานะประมาณ20%ถึง30%นะครับเพราะฉะนั้นกะเกณฑ์กันที่ประมาณ 1,000 ตันนะ 1,000 ตันเพราะฉะนั้นทางหน่วยงานราชการจึงได้
ครับ
หาทางแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะจำหน่ายกระท้อนให้หมดนะครับนะกระท้อนให้หมดแล้วก็ คาดว่า กระท้อนเนี่ยลูกสุดท้ายที่จะขายหมดเนี่ยประมาณปลายเดือนกรกฎาคม เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมครับว่าตอนนี้กระท้อนลูกแรกของ จังหวัดลพบุรี ตำบลตะลุง
ครับ
งิ้วลายโพกระต้นออกแล้วนะครับนะแล้วลูกสุดท้ายเนี่ยจะหมดก็คือปลายเดือนกรกฎาคม ถึงวันนั้นเราจะบอกอีกทีหนึ่งนะว่าลูกสุดท้ายแล้วจ้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ออกแล้วเนี่ยก็ต้องช่วยกันซื้อก่อนที่จะถึงลูกสุดท้ายกระท้อนจะหมดนะครับนะ นายก
ขอบคุณท่านนายอำเภอที่ให้ความสำคัญกับชาวสวน เฉพาะชาวตำบลตะลุงแล้วก็ งิ้วลายโพกต้นนะครับ ก็ ชาวสวนก็ได้อานิสงส์จากท่านที่มาช่วยจัดงานอีกครั้งหนึ่ง จากการที่มีโรคนะครับ ก็ ห่างหายไปสักประมาณโควิดเนี่ยไป2 ปีนะครับ
โรคโควิดเนาะ เริ่มเบาบาง ครับเริ่มเบาบาง
ก็ปีนี้ก็ทางชาวสวนก็ฝากมาบอกว่าขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับ ที่ เห็นความสำคัญให้ความสำคัญแก่ชาวสวนนะครับ กระท้อนของเรา
ครับ
ขอขอบคุณอีกครั้งครับ
โอเคขอบคุณมากครับครับก็ขอเชิญชวนนะครับ เราจัดงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรี ระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ถึงวันที่ 3 กรกฎาคมนะครับ ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรีก็ขอเชิญท่านผู้ชมแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับได้มาเลือกซื้อกระท้อนอร่อยๆนะครับของจังหวัดลพบุรีได้ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรีนะครับนะก็รับรองว่า ลุงแกะบอกว่ารับรองว่าไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังครับ
แล้วเป็นกระท้อนที่ไม่ผ่านการขาดแคลนน้ำ
ครับ
จะอร่อยกว่า
ปีนี้สมบูรณ์
ปกตินะครับจะสมบูรณ์นะครับนะเพราะฉะนั้นปีนี้มาลองกระท้อนที่สมบูรณ์ทั้งน้ำนะทั้งลูกกระท้อนนะครับที่ผ่านการผลิตโดยปลอดภัยจากสารเคมีนะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับนะมาร่วมกันนะครับ
ลูกกระท้อนครับ
สนับสนุนชาวสวนกระท้อนนะครับนะทานกระท้อนประโยชน์ของกระท้อนนะครับ 1. สร้างระบบภูมิคุ้มกัน 2. ช่วยระบบขับถ่าย 3. ทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงและ 4. ผิวสวยและฉ่ำเด้งครับ กระท้อนลพบุรี รสชาติดี หวานทุกสวน
ฉันชื่อปุยฝ้ายบ้านอยู่ไม่ไกลที่จังหวัดลพบุรี ฉันอยู่ที่ตำบลตะลุง คนบ้านนอกในกรุงเขารู้จักฉันดี ฉันตื่นแต่ตอนก่อนไก่แบกกระบุงลูกใหญ่ไปเก็บกระท้อนพันดี มาที่นี่ มาเยี่ยมบ้านฉันที่นี่ ถ้ามาแน่นอนได้ชิมกระท้อนฟรีฟรี ให้ชิมฟรีก่อนเลย